ที่เป็นพระหล่อก็จะมีคราบขี้เบ้า
ขี้เบ้าค่ะการเทหล่อแล้วนี่พุทธาภิเษกมีจ่าจงคงอี
อ่า อืม
คณาจารย์108คณาจารย์พิธีดีพิธีใหญ่
โอ้โห ขลังมาก
คือเจ้าภาพใหญ่อะต้องใส่ทั้งทองทั้งเงินทั้งอะไรนะแล้วก็ให้ประชาชนมาร่วมให้เรารักกันแล้วก็หล่อโดยไม่มีพระพุทธพาณิชย์เกิดขึ้น
อืมอืม อ๋อ อืม
พลังของพุทธคุณมันเกิดขึ้นสูง ผมบอกแล้วไงว่าเวลาผม
อืม
เช่าเนี่ยผมตั้งธงเลย ผมอยากได้หลวงปู่ทวดผมต้องหลวงปู่ทวดให้สุด
เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
สวัสดีครับ พบกับ Paul Mega Channel นะครับ กลับมาเหมือนเดิม พบกับพี่ภูดิศเหมือนเดิมนะครับ แต่ EP นี้เนี่ยจะเป็น EP ที่เราพูดถึงเรื่องของพระหล่อ ก็จะมีพระหล่อก็จะมีที่เราเกริ่นไปนะครับ ก็มีพระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็จะมีพวกพระกริ่งนะครับ แล้วก็มีพระหล่อโบราณต่างๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพระพุทธชินราชนะครับ ให้พี่ภูดิศอธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่าพระพุทธชินราชองค์ไหนที่ เป็นแบบไหนบ้าง หล่อยังไง แล้วดูยังไง
พระพุทธชินราชเนี่ยฮะอันเนี้ยที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็นพระพุทธชินราชเป็นพิมพ์เอ
ครับ ครับ
หน้านางสังกตินามีอุณาโลม
ครับ
อันนี้เป็นพิมพ์เอที่นิยมที่สุดคุณพ่อ
เป็นพิมพ์ A ที่นิยมที่สุด
ใช่จะมีอุณาโลมฮะข้างหน้ามือก็จะเป็นแบบสักเป็นง่ามอะฮะ
ครับอ๋อ แล้วที่เขาบอกว่าแบบมีแต่งเก่าแต่งใหม่นี่คืออะไร
อ๋อมันมีแต่งเก่าก็เป็นอาจารย์หนู
ครับ
แล้วแต่งใหม่เนี่ยจะมีช่างเต่าขออนุญาตเอ่ยชื่อนะมีช่างเต่าช่างโอเล็กแล้วก็ช่างเล็กอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กลายแต่งใหม่ก็จะมีผมมีแต่แต่งใหม่นะฮะแต่งเก่าผมไม่มี
ครับ อืม อืม ครับ แล้วแต่งเก่าแต่งใหม่ราคามีผลไหมครับ
แต่ตอนนี้เอาสวย
เอาสวย
ใช่เอาสวยเป็นหลัก
อันนี้มีอุณาโลม
ใช่เป็นพิมพ์นิยมสุด
เป็นพิมพ์ A
ใช่ครับ
ครับ ราคาเขาตอนนี้เท่าไหร่ครับ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ใช่ครับ
อันนี้องค์นี้เช่ามานานแล้ว
นานแล้วครับอันนี้พิเศษนะที่ยกตัวอย่างอันนี้ถึงรักมากเพราะว่า
อืม ครับ
ใต้ก้นเนี่ยผมมันจะมีอุดอาจารย์
อ่า อ่าอ๋อ
และมีจานของ เจ้าคุณศรีสน
อุด โอเค นี่เป็นพระหล่อก็จะมีคราบขี้เบ้า
ขี้เบ้าค่ะการเทหล่อแล้วนี่พุทธาภิเษกมีจ่าจงคงอี
อ่า อืม
คณาจารย์108คณาจารย์พิธีดีพิธีใหญ่
โอ้โห ขลังมากพิธีดี
ใช่
ก็เป็นพระดีนะครับ พิธีดัง แล้วก็ องค์นี้ก็เป็นชื่อดีด้วยก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับก็เป็นชัยชนะของพระราชาก็ถือว่าเป็นชื่อดีพิธีดีพิธีดังแล้วก็ผมเห็นคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ย พี่จิโน่เนี่ยก็ห้อย พระพุทธชินราชนะเบอร์หนึ่งของโลกเขาเงียบๆไปด้วยไหมครับหลัง
ที่มันเงียบๆไปเนี่ยคือหมายความว่าพระเนี่ยจะออกค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง
ๆอ๋อ
จริงๆอ่ะเป็นพระที่พิธีดีควรจะแพงต้องนานละ
ครับ
แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแต่ว่าต่อไปผมว่าน่าจะมีคนสนใจมากกว่าเดิม
ใช่ อืม
ชินราชเนี่ย
ครับสร้างเยอะด้วยไหม
เยอะฮะมีทุกพิมพ์แล้วก็มีทั้งพิมพ์ต้อนี่พิมพ์หน้าเสาห้าฮะ
สร้างเยอะ อืม อืมครับ
อันเนี้ยพิมพ์ต้อเป็นพิมพ์ต้อก็หมายความว่า พิมพ์ช่างจีนเป็นคนสร้าง
ครับ
มีบัวเล็บช้างบัวขีดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
วัตถุประสงค์ในการสร้างตอนนั้นนี่เขาต้องการให้ทหารใช่ไหมครับ
ให้ไปรบ
ให้ไปรบ
ออกรบใช่ให้ชนะศึกก็เหมือนที่เมื่อกี้ตรงตัวเลยฮะเหมือนกัน
อ๋อ อ่านี่ นี่ ก็ เพราะว่าจำนวนการสร้างผมว่าผมจำได้ว่าสร้างเยอะอยู่แล้วก็แจกให้ทหาร
เยอะมากครับ แจกให้ทหารเยอะมาก
ไปลุย แล้วก็มีเอาองค์นี้นะครับ
อันนี้ครึ่งซีกหายากครับ
ครึ่งซีกคือเมื่อกี้เต็มองค์
ชินด้าหล่อครึ่งซีกใช่อันนี้ครึ่งซีกใช่ไหมฮะ
ครึ่งซีก อ่าเหตุผลที่เขาครึ่งซีกเพราะอะไร
คืออาจจะแบบหล่อแล้วไม่เต็มแล้วก็
หล่อไม่เต็มเขาก็เลยเจียออกแต่งอ่า
น่าจะประมาณแต่ง แล้วอันเนี้ยที่ครึ่งซีกที่มีหน้าตาติดส่วนใหญ่จะไม่สวยอันนี้สวย
อ๋อเหรอครับโอ้โห
พิเศษหน่อยฮะ
เหมือนเตารีดเลยเหมือน
ครับ
<laughs> นี่ โอ้แต่ ความมีเสน่ห์ของ พระหล่อเนาะก็จะมีรอยแบบเขาเรียกเป็นปุบปุบปุบมาละเออใช่ผิวอะจะเป็นอย่างนั้นก็จะดูง่ายหน่อย
มาละ ครับ
นะ อ่ะ
อีกองค์ตอนนี้ก็เป็นพิมพ์แต่งไหมลองพิมพ์แต่งสักองค์หนึ่ง
พระหล่อนะ ผมถามนิดนึงพระหล่อคือเขาหล่อจากยังไงเขา พอมีความรู้บอกแฟนๆได้ไหมครับพี่บุตร
ไอ้พระหล่อใช่ไหมผมชอบเล่นพระหล่อเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสืบทอดกันมาแล้วที่เขาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
ครับ อืม อืม
คือเขาเจตนาเนี่ยในการหล่อครั้งแรกเนี่ยผมว่าดีอย่างหนึ่งใครมีอะไรคือเจ้าภาพใหญ่อะต้องใส่ทั้งทองทั้งเงินทั้งอะไรนะแล้วก็ให้ประชาชนมาร่วมใครมีเข็มขัดหน้าเข็มขัดเงิน
อืมอืม อืมอืม
ขันทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ร่วมมีจิตศรัทธาในร่วมหล่อให้เกิดพลัง
อ่า
ให้เรารักกันแล้วก็หล่อโดยไม่มีพระพุทธพาณิชย์เกิดขึ้น
อ๋อ อืม
พลังของพุทธคุณมันเกิดขึ้นสูง
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงใช่อันนี้ผมเลยชอบตรงนี้ฮะหล่อ
อ๋อ ครับแล้วก็กระบวนการหล่อก็หล่อออกมาเป็นทรงคือก็ต้องมีเบ้ามีอะไร
มีเบ้า
เพราะฉะนั้นเวลาพี่บุดิตดู ตรงเนี้ยเป็นจุดสังเกตด้วยไหมครับแบบรอยประกบอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือรอยประฉก
ใช่ครับแล้วการหล่อเนี่ยมันจะทิ้งขี้เบ้าไว้มันเป็นดินขี้วัวแหละติดฝังไปในเนื้อของทองเหลืองเลย
อ่า อ่า ครับ นั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยนะอ่าครับ
เสน่ห์ใช่ครับแล้วก็ จริงๆพระหล่อเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยลึกและคมมากนะโบราณนี่เก่งมาก
เนาะ
ไม่ใช่ว่าเหมือนมันตื้นๆนะการหล่อของเขาเนี่ยลึกและคมมันทำให้พิจารณาในพระหล่อแล้วที่มีมวลสารมีการตะไบเนี่ยในยุคนั้นๆเราก็ต้องมานั่งดู
ครับ ครับ แล้วในการหล่อในแต่ละองค์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน character ของแต่ละองค์คือพิมพ์มาเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
เสน่ห์ของแต่ละมันจะมีความต่างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันอยู่ที่การต้มน้ำทองหลอมทองสมมติว่าเราเดินใกล้เดินไกลผมเคยถามคนที่เราหล่อพระ
อ่า อ่า ครับ ฮะ
บอกทำไมระยะทำไมเดินใกล้อ่ะบอกเดินใกล้เนี่ยความร้อนที่เราต้มเนี่ยเราเทเนี่ยพระจะออกมาไม่มีตามด แต่ถ้าเราเดินไกลเนี่ยหรือเราทำพิธีนานเนี่ยใช้เวลา
อ๋อ อ่า จะใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่า
ไอ้ที่ต้มมันจะแข็งตัว
อ๋อ
เวลาหล่อแล้วมันจะไม่ค่อยสวยอ๋อผมเพิ่งมารู้
อ๋อเออเพิ่งรู้อ่าอันนี้ก็มีผลด้วยอ่า
แล้วก็การหล่อก็พิธีมันก็จะดีถ้าทำตามถูกต้องตามวิธี
ครับ ฮะ เออแล้วอย่างพระหล่อที่เราอันนี้เป็นพระพุทธชินราชแล้วอย่างองค์นี้ล่ะครับ
อ๋อนี่เป็นหน้าไทยฮะพระพุทธชินราชฮะ
อ่า
นี่หน้าไทยฮะนี่สวยมาก
เขาแบ่งหลายหน้าด้วยเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับมันมีตั้งหลายหน้าครับ
โอ้แต่องค์นี้แบบเข้มขลังมากเลยอะแล้วคมชัดมากด้วย
พิมพ์ ครับ ครับ นี่พิมพ์หน้าไทย
เขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นเหมือนออร่าขึ้นมาตรงเนี้ยคือ ขอเหมือนเป็นรังสีหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยชัดมากเลยอะ
ฉัดปะ
ชัดป่ะครับที่แบบออกอยู่ข้างเศียรท่านอะ
ครับ
สวยมากเลยอะแบบ โอ้องค์นี้นี่ โอ้โห สวยจริงองค์เนี้ยเข้มขลัง สุดยอดอืมนี่เป็นพิมพ์
พิมพ์หน้าไทยครับ
หน้าไทย
ใช่ครับ
มีแล้วอย่างนี้ล่ะครับ
อย่างเงี้ยเป็นพิมพ์แต่งเขาเอาเป็นแบบที่หล่อไม่สวยอ่ะเป็นส่วนใหญ่จะน่าจะเป็น
ครับ
พิมพ์เกี่ยวกับพวกพิมพ์ต้อพิมพ์อะไรเงี้ยเรามาแต่งใหม่นี่เป็นศิลปะของโอเล็กนะช่างโอเล็ก
อืม อ๋อ แล้วฮะอย่างนี้อะเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้หล่อครับแต่ไม่มีโค้ด เป็นกระไหลทอง
อ๋อแล้วอย่างใช่โค้ดจะอยู่ใต้ฐานใช่ไหมครับ
อันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่ไม่มีโค้ด
แล้วถ้าไม่มีโค้ดจะขายยากกว่าไหม
มันถูกกว่าขายได้แต่ถูกกว่า
ถูกกว่า แต่มีราคาเหมือนกัน
มีราคาเหมือนกัน
อ่า
แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่มีโค้ดอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพิมพ์ต้อทั้งนั้น
ทำไมเขาถึงไม่เขาลืมเหรอครับหรือว่า
คือผมว่าเขาทำอาจจะไม่ทันนะทำ
<laughs> ทำกัน ไม่ทันเพราะว่าตอนนั้นก็น่าจะเร่งกันทำมากเพราะว่าสงครามช่วงสงคราม
มาเยอะ ใช่มันเยอะมากแล้วมันอาจจะไม่ทันใช่แล้วต่อโค้ดไม่ทัน
เออ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ที่เดียวทำถูกไหมครับก็กระจายกระจายไป
ใช่ครับกระจายกันทำหลายๆที่
ตามโรงหล่อแต่องค์นี้แต่ง ก็จะหน้าก็จะไม่เหมือนกับองค์อื่น
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะไม่มีโค้ด อ่า ทำไมพี่ภูดิศถึงชอบเก็บพระพุทธชินราชอะครับ
คือจริงๆผมฟังประวัติแล้วมีคณาจารย์ทุกคณาจารย์เนี่ยไปร่วมพุทธาภิเษกต้อง108คณาจารย์แล้วเหมือนเราใช้ได้ทุกคณาจารย์นะที่เราดูแล้วว่าเหรียญไหนเรายังไม่มีเราใช้พุทธชินราชเนี่ยก็จบ
อืม ครับ อ๋อองค์เดียวจบเลยมีอ่าอ่า
เพราะการเพราะเดิมอะไรที่เราไม่มีนะหมดคิดตอนที่เก็บสะสมใหม่ๆอ่ะ
อ่า ครับผม
จาดจงโฮงอีหลวงพ่อจาดผมไม่มีอ้าวผมก็ใช้พระพุทธชินราชผมก็ได้หลวงพ่อจาด
มาครบเลย ได้เหมือนกันอ่า
อย่างเงี้ยผมก็สบายใจ
แล้วอย่างตอนเนี้ยราคาท่านย่อลงมาเนี่ยมีผลกับ พี่ภูดิศไหมครับในการเก็บ
ผมเก็บก่อนพิมพ์ต้อผมก็เก็บหลักพันอย่างเงี้ย เมื่อก่อน
ฮะ
4,000 กว่า 5,000 6,000
โอ้ถึงราคาท่านจะย่อหย่อนยังไงมันก็เกินหลักหมื่นอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้
เพราะเราได้เปรียบว่าเราเก็บพระมานานเก็บก่อนแล้วเมื่อก่อนใช่ระยะเวลามันนานแล้วก็พิมพ์
อืมด้วยระยะเวลาที่นานอืม อ่า
A เนี่ยผมไม่ได้ซื้อเป็นแสน
อ่า
ผมซื้อแค่ 25,000 เขาก็บอกว่ามันตอนนี้มันอยู่แสนกว่าบาท
โอ้โห อืม
เราก็เราเก็บก่อนอย่างเงี้ยเราก็ได้เปรียบอันเนี้ย
เพียงแต่ว่าระยะของราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นปรี๊ดปราดเหมือนองค์อื่นแต่ว่าก็ขึ้นนะ
ใช่ใช่ ขึ้น
ก็จะพูดถึงก็ขึ้นถ้าถามว่าย่อไหมก็ย่อแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะเราเก็บมานาน
ใช่ครับเราพาแรกไม่มีปัญหา
อ่า โอเคก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับเพราะเป็นการเก็บพระเนี่ยหรือว่าการชอบสะสมพระเครื่องเนี่ยก็ต้องดูว่าหนึ่งแท้ไหมสองมีเวลามากพอไหมในการเก็บเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะร้อน
อืม
ถ้าร้อนก็คือขายขาดทุนแน่นอนนะครับไม่ต้องมีเงินเย็นแล้วก็เป็นอะไรที่เสน่ห์ของพระในแต่ละองค์พุทธศิลป์ต่างๆเนี่ยมีผลมากๆเลยแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจเวลาเราได้มีพระเครื่องไว้ มากมายขนาดนี้ แล้วเป็นทรัพย์สิน เพราะท้ายที่สุดแล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าเราจำเป็นต้องขายก็ยังมีมูลค่า
มีมูลค่าใช่ครับ
ใช่ ข้างล่างนี่คือ อ๋อเราจะมีพระกิ่งด้วยใช่ไหมครับ
พระกิ่งก็จะมีอันเนี้ย
อ่า
อันนี้กิ่ง
ครับ
ไพลีพินาศ
ไพลีพินาศ
เป็นพิมพ์แต่งนะ
ครับผม
พิมพ์แต่ง
ปี 2495
ปี2495ครับ เป็นบัวเหลี่ยม
เนี่ย ก็
พิมพ์บัวเหลี่ยม
ชื่อก็บอกไพลีพินาศ
ไพลีพินาศศัตรูย่ำกายไม่ได้
ครับ ก่อนหน้านั้นอาจจะใช้เยอะ
<laughs> เดี๋ยวนี้
<laughs> ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วพอแล้วก็นี่เป็นผิวกลับนะฮะผิวเป็นกลับออกเหมือนเมฆสิทธิ์เลยแต่เป็นสำริดอันนี้เป็นกิ่งหน้าอินเดียวัดสุทัศน์
มันมีแต่มิด ครับ อืม อ๋อ ครับ เก่งหน้าอินเดียนี่เป็นพระกิ่ง แล้วก็พระสุทัศน์วัดสุทัศน์ก็เป็นต้นแบบอยู่แล้ว
ครับ
ในการหล่อ
ในการหล่อ อันนี้ก็มงคลบพิตรอยุธยารุ่นแรกกิ่งเหมือนกันเป็นผิวกลับเหมือนกันฮะ
นี่ ครับผม สวยมาก สวยมาก ก็คือเป็นพระตระกูลพระหล่อทั้งหมดเลยนี่มีวัดพรหมวัดช่องแคก็มีนะครับ
ครับ
เป็นพระหล่อเหมือนกัน
พระหล่อเหมือนกันฮะ
องค์นี้ไม่โอ้ได้มานานยังครับเนี่ย
นานแล้วฮะ
แล้วได้มาตอนนั้นเท่าไหร่
ก็หลักหมื่นนะฮะ
โอ้ <laughs> เขาเรียกพิมพ์อะไรครับ
หลังเตารีดหลังเรียบครับ
เป็นเนื้อทองเหลือง
ทองเหลือง เนี่ยจุดการดูพ่อผมนะถ้าเป็นหลังเตารีดอย่างเงี้ยดูพลิกปุ๊บแท้เลยนะ
ครับ คือ
เนี่ยมันมีเส้นผ่ากลาง น้ำทองวิ่ง
อ๋อนี่ฮะ
ใช่วิ่งเงี้ยจบเลยดูง่าย้
โอ
และเนื้อเขาจะไม่ประสานกันเพราะมันเป็นระฆังเก่า
ครับ ครับผมเป็นเนื้อของระฆัง
ใช่ครับ
หลวงพ่อพรหมช่วงนี้ก็จะเงียบไปนิดนึง
เงียบเงียบเหมือนกันนะ
ผมว่าพระเครื่องช่วงนี้ก็จะเงียบตามภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเก็บมานานพอก็ไม่มีปัญหา ฮะแล้วอย่างด้านล่างเนี่ยแหละครับนี่พระกิ่งเหมือนกันเป็นพระกิ่ง
อ๋อนี่เป็นกิ่งของวัดปราสาททำทั่วไปฮะผมก็เก็บหมดนะฮะผมชอบ
อ๋อ ครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นปิดตา
นี่
ปิดตานี่ออกวัดโคนอนฮะหลวงปู่เอี่ยม
ฮะ โอ้ ก็
เขาเรียกว่านั่งบัว
คือเขาเป็นนิยมกันใช่ไหมฮะนั่งบัว
ใช่นั่งบัวฮะเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่เอี่ยมเลยฮะที่เป็นหล่อ้
โอ ก็เหมือนไม่กระสิทธิ์นิดๆนะ
ครับ
เหมือนไม่กระสิทธิ์นะเหมือนแล้วก็ผสมกับ หลวงพ่อเงินน่ะ เนื้อผิวอะครับ
เขาเรียกขันลงหินเลยนะเหมือนนะเหมือนขันลงหินเลยนะฮะ
อ๋อใช่
อย่างนี้ก็หลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำฮะเป็นรุ่นแรก
นี่ อันนี้เหรอครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน
ใช่ฮะออก หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินแต่เป็นออกวัดไทยน้ำ
วัดไทยน้ำเป็นรุ่นแรกของหลวงวัดไทยน้ำ
นี่ก็สวยนะ อย่างนี้ไม่แพงมาก
ตอนนี้ก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทก็ถือว่าก็ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินจริงๆก็เป็นล้านนะ
เป็นล้านครับ
<laughs> เนี่ยดูแล้วก็สวยนะสวยมาก แต่ผมว่าถ้าศึกษาก็ศึกษาจากตรงนี้ได้เหมือนกันป่ะครับ
ได้ฮะ
เนื้อผิว
ได้ แต่ว่า
วันนะทุกอย่างเนี่ย
ได้ครับ
เนี่ยใช่ เนี่ยโอ้ ดูได้ครับดูได้จริงๆก็ศึกษาจากตรงนี้ได้เหมือนกันถ้าทุนทรัพย์เรามีจำกัดเราก็ศึกษาตรงนี้ก่อนเผื่อไปเจอได้ราคาที่ดีๆจาก
อืม
บ้านๆนะองค์นี้ดีกว่าที่เรา
อ่า
อยู่ในหนังสือ
ใช่ครับองค์เนี้ยผมยังตกใจเลยผมมาซื้อหนังสือเพราะไม่เคยซื้อหนังสือเห็นอ้าวพระเราเนี่ยเราต้องรีบไปซื้อหนังสือเลยนะ
อ่าใช่ใช่
จริงๆแอบดูตลอดนะเนี่ย
<laughs> ซื้อหนังสือเก็บไว้เลย
ต้องเดินไปซื้อหนังสือเนี่ย
อ่านี่องค์นี้เป็นพระพิฆเนศ หล่อวัดสุทัศน์ครับ
วัดสุทัศน์สองกรฮะ
อ่า อันนี้พระเกจิ
จะมีสี่กรกับสองกรฮะ
อ่าแล้วอย่างนี้พระเกจิในช่วงนั้นนี่เป็นใคร
ก็ เป็นคณาจารย์แบบจ่าจงคงอีเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะ
ฮะ โอ
2485เหมือนกั้นฮะ
โอ้โหช่วงนั้นนี่วัดสุทัศน์ดังมากนะดังมาก
ดังครับเพราะว่าเป็นพิธีหล่อที่ทำพิธีที่ดีที่สุดครับ
อ่า เคยขออะไรท่านไหม
พระพิฆเนศไม่เคยฮะขอโทษทีฮะนี้
ไม่เคยใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้ ก็ นี่คือพระรูปหล่อที่ถือว่า พี่ภูดิตเก็บมานานมากนานมากแล้วก็ระยะเนี่ยของราคาได้ผ่านไปแล้วอันนี้พอจบพระหล่อแล้วเรามาเดี๋ยวหลวงปู่ทวดดีไหมหลวงปู่ทวดเนี่ยหลายๆ EP เนี่ยก็จะมีแฟนคลับถามมาว่าทำไมพี่พอไม่ออกหลวงปู่ทวดมากเลยทำไมไม่มีคนที่เป็นนักสะสมหลวงปู่ทวดมากเลย
ครับ
วันนี้ครับพี่ภูดิตมีหลวงปู่ทวดและเป็นหลวงปู่ทวดที่เป็นรุ่นแรกที่เก็บเป็นรุ่นเป็นองค์แรกในชีวิตด้วย
อืม
อ๋ออันนี้หลวงปู่ทวดองค์แรกในชีวิตเมื่อกี้เราพูดไปแล้วองค์นี้เนาะเป็นพิมพ์
ใช่ครับพิมพ์ A ครับ
A นี่ พิมพ์ A หลวงปู่ทวดจะมีกี่พิมพ์อ๋อ
มี A B C
A B C
ถ้าเป็นหลังเตารีดนะครับ A B C
ครับ A B
B
B อยู่ไหนเอ่ย
B B B อยู่อันนี้ฮะ B แต่
B
C ไม่มีครับ C จะหายากนิดนึง
B
C เขาจะ
ครับ
หายากหน่อย
ครับ นี่ A กับ B ขาด C ใครมี
ใช่ครับ
C มาขายได้เลย
<laughs>
<laughs> ก็เป็นพิมพ์เตารีด
ใช่ครับ
ก็สวยมากมีเป็นเขาเรียกเป็นหล่อเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไมถึงเราพูดถึงความผูกพันไปแล้วที่เป็นองค์แรกที่เราเช่ามา แล้วองค์ถัดๆมาเนี่ยมาอย่างไงเยอะขนาดเนี้ย
คือผมมาเช่าองค์แรกแล้วผมบอกแล้วไงว่าเวลาผม
อืม
เช่าเนี่ยผมตั้งธงเลย ผมอยากได้หลวงปู่ทวดผมต้องหลวงปู่ทวดให้สุด ไล่เรื่อยๆ
สุดจริง
เดือน 2เดือน3เดือนองค์
อ่า ฮะ
แต่ใช้ระยะเวลานานนะฮะ เราตั้งทยอย
ทยอยทยอย
ใช่ครับ
เอ็ดอดหอมรอมริบคือค่อยๆเช่ามาตั้งแต่ตอนนั้นราคายังเบาๆอยู่เลยเนาะ
ครับ เบาแต่ผมเมื่อเคยซื้อวอจุดแพงที่สุดเขาเล่นกันอยู่
อืม
3,500 ผมซื้อ 15,000 นี่สะเทือนเลยฮะ
เดี๋ยววอจุด3,500นี่แพงแล้วเหรอครับ
แพงฮะเมื่อก่อนแพงมากฮะแล้วผมซื้อได้
<laughs> ตอนนู้นอ่ะตอนนู้น
15,000 เขาบอกหูซื้ออย่างนี้กระโดดเลยขอทองผมไปด้วยนะตอนนั้นที่ซื้อขายบอกเอาผมให้ทองไปแต่วอจุดเนี่ยสวยมาก
อ่า อ๋อเหรอ โอ้วอจุด องค์ไหนเอ่ยเดี๋ยว
เนี่ยน่าจะองค์นี้มั้งใช่ไหมฮะ
นี่เอาโอเควอจุดใช่
เนี่ยลองดูฮะคุณพอลองส่องดูนะฮะ
อืม ผมก็ไม่ค่อยคล่องแล้วครับ <laughs> วอจุด
มันนะมันผิวเดิมแบบโอ้โห
คือวอจุดตอนนั้น3,500
ผมซื้อ 15,000 แพงผมซื้อ 15,000 ผมอยากได้
ก็ว่าแพงแล้ว ซื้อ 15,000 อุ้ย ราคามันไกลมากเลยนะ
ใช่ครับแต่มันสวยที่สุดในบรรดานี้ผมว่าผมแชมป์อยู่นะไม่มีใครกิน
อ๋อ อืม เพราะแบบผิวประหลอดอะขึ้นเลยเนี่ยดูสิ
ยังอยู่เลยฮะ
อ๋อ ตอนนี้ก็หลายหลายหมื่นนะวอจุดอะ
เคยขึ้นถึงแสนแล้วลงมา
ใช่ใช่
ลงอีกแล้ว
ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วพี่
อ่าฮะ
พูดีก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ปีนเป็นเนื้อว่านที่ฮิตมากๆเลยปี 97
ครับ 97
2497จะมีอยู่สององค์
มีอันนี้เป็นพิมพ์กรรมการ
อืม
B
ครับ
และอีกองค์หนึ่งจะเป็นเนื้อบ้านปี97พิมพ์กลางลึก
อืมแล้วอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเนื้อว่านดูยากยากมากๆจริงไหม
เนื้อว่านเนี่ยถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นบ่อยๆมันก็จะสุกๆเนื้อเนี่ยมันแยกผิวกันเลย
อ่า
ถ้าเป็นพิมพ์กรรมการหรือพิมพ์ใหญ่จะออกดำๆแต่ถ้าเป็นพิมพ์กลางมันจะออกสีเทา
โอ้
แล้วก็จะมีเม็ดว่านมีน้ำว่านใช่ฮะคุณพอลองดูว่ามันจะมีน้ำว่านอยู่ตรงแขนเนี่ย
แบบนี้จะเอาเทาๆหน่อยอ่าครับอ่า ครับอ๋อ
แล้วมันจะมีเป็นออกเทาๆแต่จริงๆอ่ะที่บอกเล่นยากเพราะว่าหนึ่งเวลาเนื้อว่านซ่อมแล้วมันมองไม่เห็นนะดูไม่ออก
อืมครับ ดูไม่ออกเอ็กซเรย์ได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ฮะบางทีก็ต้องด้วยความชำนาญที่ว่าในการซ่อมเนี่ยเราต้องดูให้เป็นคือมันกินกันตรงนี้นะฮะเวลาเช่าพ้ระซ่อมซ้ออะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อ อืม โอ เยอะไหมครับเนี่ย นั่นน่าจะมีอยู่
อันไหนฮะ
หมายถึงว่าที่เขาซ่อมกันที่เขาอะไรกัน
ก็ส่วนใหญ่อะเนื้อว่านเนี่ยมันชำรุดง่ายอะ
อืม
แต่เราก็ต้องดูให้เป็นก็คือจริงๆอะคนรุ่นเก่า นักเล่นรุ่นเก่าเลยอย่างเงี้ยเขาสอนมาเลยว่ากินกันเนี่ยอย่างเดียวคือหักซ่อมดูไม่เป็นราคารู้ทุกคน
อืม อ๋อ
ทุกคนโดนเรื่องซ่อมเรื่องหักเรื่องซ้อพิมพ์เนี่ยดูไม่ได้แต่ราคาทุกคนรู้
อืม
เราต้องควรกลับไปดูว่าเราต้องฝึกฝนว่าราคาถ้าหักหรือซ่อมเนี่ยราคามันไม่เหมือนราคาที่มันเป็นองค์เดิมไง
แล้ว อืมอืม อย่างถ้าเป็นปี97ถ้าเต็มฟอร์มราคา
ตอนนี้ไม่ข้าม300,000ฮะ
ไม่ข้าม300,000 แต่พิมพ์กลาง
พิมพ์กลางนะ แต่ถ้าพิมพ์ใหญ่
แล้วถ้าเกิด พิมพ์ใหญ่
ก็อยู่ประมาณ500,000ขึ้นไปแล้วแต่ความสวย
500,000 ขึ้นแต่ ถ้าหักซ่อมสมมุติมารู้ทีหลัง
70,000
โอ้โหหายเยอะเลยนะ
7-8 หมื่นประมาณเนี้ย คือถ้าหักซ่อมนะหักมันก็อยู่ราคานี้อยู่แล้วครับ
โอ้โห โอ้อย่างนี้ถ้านักสะสมที่จะเก็บหลวงปู่ทวดเนื้อว่านต้องระวังนิดนึง ระวังมากเลยแหละเพราะว่าราคาสเปรดมันค่อนข้างห่างเยอะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือเช่ากับคนที่เขาไว้ใจได้จริงๆเนาะ
ครับ
คือถ้าเป็นนักสะสมก็คงหาเซียนที่ไว้ใจได้จริงๆก่อนจะเช่าหาเพราะว่า ด้วยตาเปล่าไม่รู้จริงๆ
อืม
คืออย่างผมอย่างเงี้ยผมยอมรับเลยผมดูแล้วผมยังไม่รู้เลยว่าแตกหักหรือซ่อมมา แล้วยิ่งเอ็กซเรย์ดูไม่ได้ยิ่งจบเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบโอ้นักสะสมต้องระวังแล้วก็พึงระวังนะครับก็เช่าได้ เช่ากับคนที่ไว้ใจจริงๆนะครับ ไม่งั้นราคา 300,000 จะเหลือ 70,000 โอ้มันเจ็บปวดใจนะมันเจ็บปวดใจจริง
ใช่ครับมันหัก คือถ้าหักล่ะเรื่องหักเนี่ยมันลดกันเยอะๆอยู่แล้ว
จริง
ก็เหมือน สมเด็จนะฮะ
ถ้าพระอุดซ่อมมาหักเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่มันกินกัน
แปลงสภาพมา
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเนื้อว่าน97นะครับซึ่งอ๋อไม่น่าล่ะผมถึงได้ยินคนที่พูดถึงว่าถ้าเป็นพระเนื้อว่านเนี่ยบางทีเขาก็ ผ่านก่อนคือบางทีเขา ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไร บอกตำหนิที่เป็นแบบว่าชัดเจนว่าเต็มฟอร์มหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาดูยากบางทีเขาไม่มีประสบการณ์มากพออะไรเงี้ยเซียนบางคนแต่บางคนเขาก็สายตรงเขาคงจะมีประสบการณ์มากเพราะเขาเจอบ่อย
ครับ
เห็นบ่อยๆ
ใช่ใช่
พระ เตารีดหลวงปู่ทวดมีอาปาเช่ไหมครับ
ผมมีแต่เขาเรียกหน้าแหงนหรือหน้าเชิด
หน้าแหงน
หน้าแหงนก็คือเอามาเช่นนะ หน้าแหงน
อันองค์นี้ อันนี้หน้าแหงน
ครับ
ก็เป็นพิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก เขาจะแบ่งเป็น3พิมพ์พิมพ์เล็กก็จะมีเป็นแท่งขีด
ครับ
แท่งติดอะแท่งขีดแล้วก็ไม่มีแท่งขีดแล้วก็เป็นหน้าแหงน
ครับผม หน้าแหงน
แต่พวก
ถ้าแข้งขีดก็นิยม
นิยมสุด
อาปาเช่ที่เราเรียกกันอาปาเช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคนี่อันนี้องค์นี้ก็นานแล้ว
นานนะ
นานมากหลวงปู่ทวดเนี่ยทั้งเส้นเนี่ยผ่านระยะเวลามานานมาก คือเป็นคนใจรักจริงๆนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถามว่า หลวงปู่ทวดก็จะมี คนดราม่ากันหน่อยว่าเอ้ยทำไมราคาท่านราคาไม่ขึ้นตอนนี้แต่ถ้าคุณเก็บระยะนานพอ เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยเตารีดเล็กเนี่ยตอนนั้นพี่ภูดิศเช่ามาประมาณเท่าไหร่
ผมเช่าเตารีดเล็กน่าอยู่แล้ว20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท <laughs> 20,000 กว่าบาทตอนนี้ก็ต้องมีหลักแสน
ครับ
เนาะต้องมีหลักแสนก็ถือว่าไม่ได้มีผลอะไรกับราคาละแล้วองค์นี้ล่ะครับเป็นอะไรที่ทีเด็ดพอสมควรเพราะว่าขาวอยู่องค์เดียวเลย
อ๋อ อันนี้คือออกที่วัดประสาท
วัดประสาท
บุญญาวาสก็คือตอนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยหมายความว่าผมไม่ได้ยินข่าวประจำเลยว่ามันมีนักเลงอยู่คนหนึ่งโดนระเบิดแล้วไม่เป็นไร
ครับ ครับ
เขาบอกใส่อะไรผมก็บอกใส่หลวงปู่ปู่ทวดวัดประสาทเนื้อขาวผมฟิตเลย
โอ
ฟิตให้ญ่เลยแล้วตอนนั้นแพงซื้อไม่ได้ฮะยังไม่กล้าซื้อว่ามันแสนกว่าบาท
ได้ยิน ครับ
มันเคยไปถึงแสนกว่าบาทนะครับ
อุ้ยเมื่อก่อนนะโอ้
แล้ว
ฟอร์มดีๆไปถึงแสนเลย
ใช่ครับไปถึงแสนนะลองเราย้อนกลับเวลาไปตอนที่เขามีข่าวเนี่ยปู่ทวดเนี่ย
อ่า
แสนกว่าบาทนะครับ
โอ้ นี่เขาถึงบอกว่าพระเครื่องบางทีก็อยู่ที่รอบด้วยนะ
ครับ
คือถ้าช่วงนั้นมีอะไรที่เป็นกระแสขึ้นมานี่รอบขึ้นปรี๊ดเลย
ใช่ครับ
แสนกว่าบาทแล้วตอนนี้ราคาหย่อนลงมาเนาะ
ผมซื้อมา หายไปประมาณสัก 2-3 ปีเหลือ 9,000
ฮะเดี๋ยว
ผมก็กดมา 9,000
มันห่างเยอะนะ
ห่างครับ
แสนจากแสนมาถึง 9,000
คือ ตอนที่ดังเนี่ยใครก็อยากได้
คนตามหาเลย
แล้วเราใช่ครับแล้วหลวงปู่ทวดเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่มันดังมากวัดปราสาทก็มีตั้งแต่เขาสร้างปี06มันจะเนื้อขาวอย่างเดียว07
ครับ
08ก็จะเป็น
เออ
ขาวเขียวก้านมะลิ
ครับ
เนี่ยผมซื้อได้ 9,000 นะแต่ไม่รู้เขาขายตกราคาผมหรือเปล่านะ
โอ้
ผมก็ซื้อมา 9,000 แต่ทำตลับเกินนะฮะ
<laughs> โอ้แต่สวยมากเลย เออตลับก็เกินเอาหมายถึงพร้อมตลับเหรอ
ไม่พอมาทำตลับตอนหลังก็เกินแล้วเนี่ยตลับแล้วก็ได้กำไรตลับแล้วกันนะชั่วโมงนี้
อ๋อมาทำตลาดอ๋อเกินแล้วเกินแล้ว ใช่ใช่ โอ้โห นี่ครับแต่ตอนนี้ราคาตลาดก็อยู่ประมาณไหนฮะ พอทราบไหมฮะ
ผมว่า ไม่เกิน 20,000 บวกลบนี่แหละ
อ๋อ ก็จริงๆก็เช่าหากันได้เนาะเออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ฮะ
หลวงปู่ทวดที่เก็บเนี่ยผมจะเห็นคนที่ห้อยกันบ่อยๆก็จะเป็นเม็ดแตงเนาะ
เม็ดแตง
เม็ดแตง ไอ้อันนี้ ลูกชายผมก็ห้อยอยู่เหมือนกันก็เป็นเรื่องของความ พระนิรันตรายก็คือแคล้วคลาดปลอดภัย
แต่เมื่อก่อนเม็ดแตงเนี่ยที่ผมได้มาผมไม่ได้เช่านะ
ได้ฟรีอีกแล้ว
ก็ เวลาเราเช่าพระเขาเยอะๆเนี่ยเขาจะแถมเม็ดแตงให้
โอ้ แถมนี่ได้เป็นพระแถมเมื่อก่อน
เมื่อก่อนมันหลักเป็นแบบพันนิดๆ700 800 900แล้วแต่สวยไม่สวย
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนนี่เป็นกองเลยดิ
ใช่เม็ดแตงเยอะมากฮะแต่มันเพิ่งมาแยกพิมพ์ตอนหลังผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นโดเรมอนเนี่ยอะไรเงี้ยผมมันแยกไม่เป็นไง
อ๋อเหรอ อ่า อ่าอ่าครับ อ่า
แต่เนี่ยผมได้นอแตกมาแถมมา
โอ้นอแตกด้วยโอ้ถือว่าโชคดีมากเลย
ก็ใช่มาฟุกไงฮะ และอีกองค์หนึ่งก็ให้แม่แฟนไป
ตอน อ๋อ
ก็แถมเหมือนกันหมดนะฮะผมบางที
ครับ เยี่ยมเลย ถ้าเด็กๆที่อยากจะเรียนดีนะครับก็แนะนำว่านี่ครับมีหลวงปู่ทวด เรียนดีใช่ไหมเขาเรียกเรียนดีใช่ไหม
ใช่เรียนดีเรียนเก่งแล้วท่านหลวงปู่ทิมก็แจก
อ่า แจกให้เด็กเรียนดีเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนเขาแจก
แจกครับ
เขาไม่ได้มีพุทธพาณิชย์เท่าไหร่ก็คือแจกเลยทำแจก
ใช่ครับมาแจกให้เด็กเรียนดีครับ
ก็แต่ทรงสวยนะ
ครับ
อันนี้คือ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังจะ entrance <laughs> ไม่ใช่
ถ้าเรียนเก่งมารับเหรียญจากผมได้เลยนี่
นี่โอ้ยแต่พี่บุรีเขาพูดจริงทำจริง ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเหรียญมีองค์ไหนที่ นี่ที่
อันนี้ได้ฟรีครับ
<laughs> หยิบถูกอีกอะได้ฟรีมีคนเอามาให้เหรอฮะ
ให้เมื่อก่อนมันไม่แพงฮะถ้าสวยก็อยู่ 1,700 1,800
เขาเรียกเหรียญ
เหรียญน้ำเต้าฮะ
น้ำเต้าอันนี้หน้าแก่
หน้าแก่ครับ
อ่า โอ้โห ก็ให้ฟรีด้วย
ก็ใช่แต่ว่ามันสภาพใช้เขาให้ผมก็โอเค
อ๋อก็ถือว่าดีครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ สุดยอด ก็จะมีเหรียญพุทธซ้อนใช่ไหมครับ
ฟุตซ้อนนั้นห้าแตกไอ้มีเลขห้าครับห้าแตก
อ่า ข้างหลัง
ไม่มีตุ๊กตาเป็นปี 11
ไม่มีตุ๊กตา ปี11แล้วก็จะมีเสมา
อันนี้ อันเนี้ยกำลังดัง
กำลังร้อนแรงเลย
เหรียญเลื่อนมรณศักดิ์
อันนี้ทองคำหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำนะ
แต่เนี้ยเขามี2บล็อกนะฮะมีบล็อกชุบกับไม่ชุบของผมเป็นบล็อกไม่ชุบ
ครับ อ๋อ อันไหนแพงกว่า
ไม่ชุบ
ไม่ชุบแพงกว่าเพราะเดิมกว่า
ใช่ ครับ
ชุบนิกเกิลใช่ไหม
ลูติโก้ครับ
มันจะเงาเงา
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรุ่น
รุ่นเหรียญเลื่อนมรณศักดิ์
แต่ไม่ได้ขีดปาก
ไม่ขีดปาก
คือจะมีขีดปากนิยม
7,000
เดี๋ยว
นานแล้วฮะ
เหรอ 7,000
7,000 ฮะ เมื่อก่อนมันไม่แพงครับ
อันนี้เป็นเหรียญอัปปาก้า
แต่ก็แพงตอนที่ผมจ่ายตอนนู้นนะแต่ตอนนู้นก็แพงมากแต่
ความรู้สึกตอนนั้นนะใช่ ค่าเงินอันนี้อัปปาก้านะ
อาปากกา
ใช่ไหมอัปปาก้า ก็ ตอนนี้ก็น่าจะมีแสนไหม
ผมว่าลงมานะ
ลงมา
ตอนแรกมันแสนกว่าใช่ใช่ 7-8 หมื่นได้ขายได้แน่
แต่ก็หลายหมื่นนะ หลายหมื่นโอ้ โห โอ้โหเนี่ยพอบอกไปนะเดี๋ยวสักพักเซียนก็วิ่งเข้าหาแล้วเนี่ยเพราะราคาทุนนี่โอ้โหสุดจริงๆ ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับที่ถือว่ามีประสบการณ์มากๆเดี๋ยวได้องค์นี้องค์นี้องค์นี้ขออีกนิดนึง นี่องค์นี้
อ๋อนี่เป็นพิมพ์ที่ในพินัยกรรม พินัยกรรมเป็นเนื้อว่านปี05ฮะที่เขาจะว่าเปิดพินัยกรรมตอนหลวงปู่ทิมท่านเสียก็เปิดเซฟมาเจอรุ่นนี้เขาเรียกพิมพ์พินัยกรรมเป็นเนื้อว่านพิมพ์พินัยกรรมปี 05
ครับ โอ้ สวยนะสวยเลย เป็นวัดช้างให้เหมือนกันไหมครับ
วัดช้างให้ครับ
โอ้เปิดเซฟ
เปิดเซฟตอนที่เขาตรวจอธิวัตอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกเป็นพิมพ์พินัยกรรม
หายาก ก็นี่แหละครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแล้วเรายังมีพระเกจิยอดนิยมมากๆเลยที่เดี๋ยวจะแนะนำให้ดู พูดได้เลยว่าพระเกจิที่เอ่ยขึ้นมาเนี่ยมีหมดเพราะว่าผมลองถามพี่ภูดิตแล้วว่าพระเกจิรูปนี้หลวงปู่โตหลวงปู่ดูหลวงปู่ทิม มีหมดเลยอ่ะแล้วไม่ได้มีอย่างเดียวนะมีในระยะราคาที่แบบโอ้โห สมัย 20-30 ปีที่แล้วอ่ะคุณลอง imagine ดูนะว่า ราคาจะไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้กับราคาเมื่อก่อน อ่ะเราเริ่มจากหลวงปู่ทิมก่อนแล้วกัน ให้ทายว่าตอนนี้อ่ะผมรู้ราคาตอนนี้อ่ะราคาทั่วๆไปราคากลางก็ 7-8 หมื่น ตอนพีคๆก็แสนต้นๆองค์นี้
ผมซื้อมา 3,500 ครับ วันนี้ location ผมเนี่ยแม่งเงียบเดี๋ยวลองให้ใครโทรมาแล้วมีงานเนี่ยจะซื้อให้วงหนึ่งปั๊บเดียวมันโทรเลยโดนวงหนึ่งละ
เฮ้ย
ไปพม่ามันเป็นเที่ยวบินตอนช่วงเช้าอ่ะประมาณสัก9
ฮะ
โมงมั้งเขาก็เรียกเข้า gate ละ
ฮะ
ไปต่อ gate ผิดไปต่อไปจีนจนมันปิด
ครับ
gate อ่ะ
เฮ้ย
จริงมันต้องเชิญผมออกหมดผมก็ท่องมะอาอุสิวังพรมมาจิตตังน้องโชคดีอิมานิมานิ ทำไงให้แม่งเครื่องดีเลย์เด้เอาไอติมไป5 วงกำลังจะก้าวออกนะแม่งวอมาบอกผู้โดยสารที่ตกค้างอ่ะพอดีเครื่องดีเลย์อีกครึ่งชั่วโมง
โอ้โห